คุณผู้ชมคะ ผู้คนทั่วไปมักมีคำถามว่าจะปฏิบัติธรรมไปเพื่ออะไร จำเป็นแค่ไหน และเมื่อปฏิบัติแล้วจะเกิดผลดีอย่างไร หลายคนเคยได้ยินเขาเล่าลือสืบต่อกันมาว่า ถ้าปฏิบัติผิดหลักแล้วก็จิตจะหลุดโลกไปเลย จนทำให้หลายคนไม่กล้าที่จะลงมือปฏิบัติธรรม วิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยเหล่านี้นี่เองที่เป็นสาเหตุสำคัญ ที่ทำให้คนเรานั้นพลาดโอกาสที่จะเข้าถึงความสุขที่แท้จริงไปได้ คุณครูไม่ใหญ่ได้เมตตาได้ปรารภถึงจุดประสงค์ของการปฏิบัติธรรมไว้ดังต่อไปนี้ค่ะ
เราปฏิบัติธรรมเพื่อความบริสุทธิ์บริบูรณ์แห่งชีวิต ไม่ใช่เพื่อความอยากเด่นอยากดัง หรือต้องการให้ใครมายกย่องสรรเสริญ หรือปรารถนาลาภสักการะ แต่เรามุ่งปฏิบัติธรรมเพื่อทำความบริสุทธิ์ให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป จิตยิ่งสะอาด ยิ่งบริสุทธิ์ ก็ยิ่งมีความสุขมาก มีปัญญาบริสุทธิ์เพิ่มขึ้น รู้เห็นอะไรไปตามความเป็นจริง ซึ่งจะทำให้เราดำเนินชีวิตได้ถูกต้อง สมบูรณ์ มีความสุขตลอดเส้นทาง ในระหว่างที่มีชีวิตอยู่ จนกระทั่งถึงวันสุดท้ายของชีวิตก็ยังมีความสุข แม้จะอยู่บนเตียงผู้ป่วย ก็ป่วยแต่เพียงร่างกายเท่านั้น แต่จิตใจองอาจ สูงส่ง มีความสุขอยู่ในบุญกุศล อยู่ในธรรม อยู่ในพระรัตนตรัยภายในที่สุขใสสว่าง เมื่อละโลกไปแล้วก็มีความสุขในสัมปรายภพ เข้าไปเป็นสหายแห่งเทวดา
คุณผู้ชมคะ เมื่อเราทราบจุดประสงค์และผลดีของการปฏิบัติธรรมแล้ว พึงปรารภความเพียรให้ยิ่งขึ้นไปอย่างถูกหลักวิชา กล่าวคือเราต้องสมัครใจที่จะเข้าถึงธรรม ครั้นเมื่อลงมือปฏิบัติธรรมแล้ว เราก็ต้องมีสติ มีความสบายกาย สบายใจ และก็ต้องหมั่นสังเกตนะคะว่าในแต่ละรอบนั้นเราวางใจอย่างไร และก็ต้องปฏิบัติธรรมให้ได้อย่างสม่ำเสมอ หากเราทำได้เช่นนี้ก็เชื่อมั่นว่าผู้มีบุญทุกท่านย่อมสามารถเข้าถึงธรรมะภายในได้อย่างแน่นอน และยังจะเป็นทางมาแห่งบุญอันยิ่งใหญ่ ที่จะเกื้อหนุนให้เรานั้นถึงพร้อมด้วยมนุษยสมบัติ ทิพยสมบัติ และนิพพานสมบัติ ดังที่คุณครูไม่ใหญ่ให้โอวาทไว้ว่า ใจหยุดคือที่สุดแห่งบุญ สวัสดีค่ะ